ห้ามใครขอใครแต่งงานทั้งนั้นแหละ
บาสนี่เธอทำอะไร
แล้วแกจะทำอะไรอ่ะนิว
ก็เธอคนนี้สามารถต่อเวลาชีวิตฉันได้ถ้าไม่มีเธอฉันอาจจะไม่มีชีวิตแล้วก็ได้
ยิ่งเราอยู่บนโลกนานเท่าไหร่ เวลาชีวิตของเราก็เหลือน้อยลงเท่านั้น แต่นิวต้องมีเราอยู่เพื่อต่อชีวิตของเธอ เราต้องเลือกแล้วแหละ
ที่รัก เขาไปเดินห้างมาซื้อของมาฝากด้วยแหละ
หรอขอบใจนะ เออ นิว เรามีเรื่องอยากจะคุยอะ คือเราต้องกลับไปยังโลกของเราแล้ว